เราก็ยังนึกอยู่ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คุณเด็ก เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยากให้เพื่อนๆเห็น มานั่งมาอาศัยเน็ตร้านกาแฟ
Excuse me.
Alright. Pardon?
Oh.
Okay.
Dos cerveza.
<laughs>
Grande, por favor.
Pardon? What you say?
Two
English?
Cerveza.
beers.
They not open.
Der er ikke åben.
Now, okay. We'll take the next one, please.
Over there. Over there.
Thank you.
Nej, det er
<laughs> อีหยังนอกพี่น้องเอ้ยข่อยงึดหลาย ไม่ใช่คนอังกฤษพี่น้อง เขาก็มายืนมองหน้าเราสองคน โอ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ งงมาก มายืนมองหน้าเราอะไรบอกว่าจะดื่มเบียร์ เอ้า ก็ดื่มเบียร์ก็ไปสินู่นร้านนู้นร้านที่เขาขาย ร้านนี้เขาไม่ได้ขายเบียร์ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักว่าเจออีหยังแน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้ยขอมาเงิดแท้น้อง ค่อยไม่ได้เป็นเจ้าของร้านแล้วค่อยจะรู้ได้ยังไงนะคะพี่น้อง แล้วเขาก็ทำหน้าแบบ ทำหน้าจริงจังนะเมื่อกี้น่ะ พี่น้องทำหน้าจริงจังมากนะมายืนบังกล้องค่อยนะ คนละงึดหลาย หน้าเขาก็เหมือนคนอังกฤษนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดอังกฤษพี่น้อง เพราะว่าคนที่นี่มีหลากหลายประเทศมาก เยอรมัน เบลเยียม ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน สเปน อังกฤษ คนอังกฤษจะเยอะมากที่นี่ บอกเลยว่าคนอังกฤษ number one ที่นี่ เมื่อคืนไปนั่งดื่มกัน มีผู้หญิงฟิลิปปินส์สองคน แล้วก็เขามากับผู้ชายสองคน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่า ตอนเขาเข้ามาช่วงที่แม่สมศรีกำลังจะกลับแล้ว เขาก็มองหน้าแม่สมศรีมองหน้าแม่สมศรีตลอด พอแม่สมศรีกำลังจะกลับผู้ชาย เขาก็เลยถามว่าแม่สมศรีมาจากที่ไหน Where are you come from? พ่อใหญ่แม่สมศรีแกตอบเองเลย She from Thailand. ผู้หญิงฟิลิปปินส์ก็บอกว่าอ๋อ I knew that, I knew that you from Asia เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขามาจากฟิลิปปินส์นะ ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็คุยกันประมาณ 5 นาที เพราะว่าแม่สมศรีหนาวเมื่อคืน ก็จะพาลูกกลับบ้าน เขาขอเบอร์แม่สมศรีไว้พี่น้อง ขอเบอร์แม่สมศรีไว้เขาบอกว่าเขารู้จักเพื่อนคนไทย ที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวเขาจะเอาเบอร์แม่สมศรีไปให้เพื่อนคนไทย เขาก็ถามแม่สมศรีหลายอย่างนะว่า มาอยู่ที่นี่หรือว่ามา หรือว่าอยู่ที่ไหนแม่สมศรีก็บอกมาที่นี่ แค่ holiday ฉันไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอกแต่ว่าฉันมีบ้านที่นี่ เขาก็ถามบอกว่าลูกเราน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ถามว่าแม่สมศรีมาอยู่ที่นี่นานหรือยังมาตั้งแต่กี่ปีแล้วเขาก็ยิงคำถามเราแบบใหญ่มากเลยนะถาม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 เราบอกว่า <laughs> เราไปไปมามา เราไม่ได้มาอยู่ที่นี่ตลอดหรอกแต่ว่าปีหนึ่งเรามาบ่อยเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่เขาไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปี แล้วแม่สมศรีก็เลยบอกว่า if you here for long why I never see you เพราะว่าแม่สมศรีคือเราไป เราไม่ได้จะไปแค่ร้านอาหารร้านนี้ร้านเดียวเราไป วันหนึ่งเราไป3-4ร้านคือเราตรงนี้เรานั่ง1 ชั่วโมงแล้วก็ย้ายไปนู่น2 ชั่วโมงย้ายมานี่30 นาทีคือเราไปเรื่อยๆเราก็จะเจอคนเยอะแล้วเราก็จะจำหน้าได้อ๋อคนนี้เขาอยู่ที่นี่นะคนนี้เขามา holiday ช่วงนี้นะเราก็จะจำหน้าเขาได้หมด แต่สองคนนี้แม่สมศรีไม่เคยเจอเขาเลย เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยู่กี่ปี เราก็ดีใจเราเจอเพื่อนเขาบอกว่าเขาดีใจนะเขาบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะเขาถามว่าชื่ออะไร แล้วอยู่นานกี่วันแล้วจะกลับอะไรเมื่อไหร่พอดีร้านที่แม่สมศรีไปเมื่อคืนเขาบอกว่าวันนี้เขาจะมีดนตรี มาแสดง 5 โมงเย็นแม่สมศรีก็เลยบอกว่าถ้างั้นเรามาเจอกันอีกเราจะได้คุยกันรู้เรื่องเพราะว่าเมื่อคืนรีบเราจะได้มาคุยกันอีก5 โมงเย็นของร้านเมื่อคืนนะเขาก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะมาเดี๋ยวฉันจะบอกแฟนฉันว่าเดี๋ยวฉันจะมานั่นแหละพี่น้องค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังหลากหลายมากมา holiday วันนี้มา holiday trip นี้เจออะไรหลากหลายเรื่องราวแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือแฟนพ่อใหญ่แม่สมศรีแกไม่ค่อยสบายนะคะแม่สมศรีก็ออกมากับลูก